ผมอำลาพี่น้องคำใหญ่ๆพี่น้อง
นะครับทั้งสามเจ้าเลยนะครับผมนะ โต๊ะอื่นด้วยนะครับอยากฟังอะไรแนะนำเรื่อยๆนะครับ
มาพี่น้อง มาพี่น้อง
สวัสดีเช้าวันเสาร์ นี่ วันนี้เฮาสิไปไส
เอาข้าวหมอไปบอก
จะไปไสมื้อเด้อ
มันเป็นเด็กในเมืองเหมือน
ไปไส
ไปไสบุ๊ มาซิดนีย์ด้วย
นี่สิพาไปกินเหล้าอยู่ซิดนีย์มื้อเนี่ย
รีวิวร้านเหล้า
ก้อยๆเมียวเมียว
ก้อย
ลาบเป็ดวะ
สวัสดี
มีสองพยางค์เกิดเอ้า
แล้วก็เมย่า
เม
แล้วก็ข่อย
เนี่ย
เดียว
เวลาเขาเห็นยังน่ะ เดี๋ยววันนี้มาเดินเล่นนะ
ไหนอ่ะ
นี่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 เดี๋ยวเอาเห็นแค่หาง เห็นแค่หางวะ นี่ N X N X มาฮอดซิดนีย์แล้วกินข้าวเที่ยงกัน
บ่มีเข่ากินกับเที่ยง
พากันกินเบิดแล้วเดี๋ยวไปเลยไปท้ายเดี๋ยว
แกงในดอก
นี่อย่างวะเนี่ยไอ้เกาเหลาเนื้อ
อันนี้ทอดไข่
อันนี้นี่อย่างก่อน
ทอดไข่
ทอดไข่
หอยทอด
ทอดไข่กับอันไอ้ถั่วงอกเดี๋ยว
ไข่ใส่ถั่วงอก
หอยทอด นี่ที่เด็ดซุปหางวะ เน้นๆอันนี้แซ่บเลย เราได้คอมเมนต์มาเนี่ย
กระดูกนะ ต้มกระดูก
เป็นไงตอนนี้
ต้มกระดูกครับ
ต้มกระดูก
ต้มกระดูก
ต้มกระดูกวะ เป็นยังไงครับ ไห่กัน โอ้ไห่กันเลยเนี่ย นี่เลยแซ่บป่ะ
แซ่บเบิ่ง
เธอรู้จักชื่อร้านมั้ยร้านชื่อร้าน
ชื่อร้านยัง
N A
เอก
N S S A S A
เอสเอก เอส
S A เด็ดเนาะ
เบิดแล้ว ถ่ายกูเนี่ยถ่ายกูเนี่ย
เด็ดเด้อเอาแซ่บๆกัน
ซายุเลย
ฮะ
คู่แฝดคู่แฝดเหมือนนั้น
ซาจุ
จะถือด้วยยังไง
นี่จ่องนี่เลย
อันนี้อย่างบัว รากบัว
ฮะ
รากบัว
ลากบัวเหรอ
เออ
หรือมันฝรั่งสนิท
มันฝรั่งเลย มันฝรั่ง ตอนนี้หมดเลย
หอยทอดโคตรแจ่ว
เสือเทศเสือเทศหน่อยดีกว่า โอ้แซ่บอีหลี นี่ อันนี้ยัง ธรรมดา อันนี้ number one
เป็นไงครับ
ก็ครับ ซุปหางวัวซุปหางวัว ภาษาอังกฤษอหย่างก็เขาเรียก ซุปหางวัว
Oxtail soup.
ฮะ
ฮะ
Oxtail
เอาเนี่ย
บอ Ox
Oxtail soup
Oxtail soup
อ๋อซุปหางวัว ไปซ้ำนี่ละกินข้าวก่อน
รอของหวานรอของหวาน
เออเดี๋ยวรอของหวาน ต่อด้วยของหวานแล้วมาเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอย่างก็เนี่ย
มันน่าจะเป็นขนมปังนะ
บิงซูคือบ้านเขาเนี่ย อ้าวทีมงาน กินข้าวเสร็จแล้วไปใส่ให้ล่ะ
ไปเช็คอิน
ไปเช็คอินโรงแรม
ฮะ
โรงแรม
วันนี้เราเป็นนักท่องเที่ยว
นี่
มันตา เพราะมันเมอริตันเดี๋ยวเธอ
นี่คนพาทัวร์ทอดดี้
ใกล้
ทำได้ทุกอย่าง
มันนั่งอยู่นี่นะพี่
แคมเบลสตรีทนี่ล่ะ ไม่มีกับแคมเบลด้วย เอาที่นี่
ไปเช็คอินกัน นี่เข้ากรุง พาแรงงานพม่ามาเข้ากรุง
แรงงานไทย
เออ นี่มาตา เช็คอิน ถ่ายที่ไหน
ถ้าเพิ่นเช็คอิน
โรงแรมจากดาว
โรงแรมจากดาวบ่ได้เบิ่งดาว บ่รู้ว่าจากดาวแต่ก็10ดาว
ห้าดาวขึ้นมา
5 ดาวครึ่ง
พามาชมห้องมื้อนี้ ห้อง1606ปั๊บ จะเอ้า มาเถอะ
เป็นใครคะเนี่ยคุณมาเข้าห้องเราได้ยังไง
มาเกิดมาเถอะ
คุณเป็นใคร
โอ้แสงคือจ้าใช่ไหม นี่ ห้องแรกห้องแรกห้องผู้ใดวะ เอ้า เอามันมีอีกห้องโอ้ยตกใจ ตกใจเจ้าของ
มันจะ
เออ นึกว่ามันห้องอยู่ติดกัน นี่ห้องนั่งเล่น มีเตียงนอนเตียงเดียวอยู่หน้าทีวีอีก อ๋อแน่นอนเนี่ยมา700เท่าไหร่วะ700กว่าเหรียญน่ะมื้อเนี่ย
750
นอนน่ะ นอนหาคน
ตู้ซ่องกระจก
นี่
ห้องน้ำไม่ตู้ห้องน้ำมีสองห้องมีห้องนี้
นี่ แล้วก็เตียงนอนอีก
นี่น่าจะห้องใหญ่
อันนี้ห้องน้ำไม่โต วิว นี่ Capital หนึ่งสอง ห้องครัว มีห้องครัวนำไป
เชิญครับ
ห้องนั่งชิวบ่เนี่ย
บ้านผม
ห้องนั่งชิวเดี๋ยว
เชิญครับตามสบาย
อ๋อ
บ้านผมอยู่ซิดนีย์
บ้านเจ้ามีเดียวมองนอนเจ้า
นี่ มันเปียกคนป่วย ผมว่าไม่เลย เตียงผู้ป่วย
มีคนหล่อเตียง
โอ้ย
สำหรับอันนี้เหมาะสำหรับไอ้แบบตึกไฟใหม่นะ แบบที่เอาเตียงกลับบ้านนะ
อ๋อ
ยกปุ๊บแล้วก็
ลากเลย
เตียงหนีไฟอ่ะ
นอนนี่ก็ได้ด้วย
เบิ่งวิว นี่มีหม่อง นั่งชิวความเด้อนี่ไหม ครับนี่สี่โตพุ่นล่ะ โอ้บ่กล้าเอากล้องลงไปข้างล่างได้ครับเนี่ย เห็นล้างรถแทมบ่วะ เอานี่ไงรถแทมมาแล้วเนี่ย นี่ มาเลยจ้า มา สวยงาม นี่แหละรถแทมอ่ะเขาเอิ้นนะ รถไฟฟ้า นี่ ขึ้นรถแทมครับมื้อนี้ นี่เรามาติ๊กตรงนี้ ขาไป มาแล้ว
ขึ้นตรงนี้บ่
ไปไหมฮะ
นี่ไง
นั่งกับโชเฟอร์
เบิ่งรถโชเฟอร์
ครั้งแรกครั้งแรก เนี่ยมันเป็นอย่างก็เท่าที่ ทิว
Queen
Queen
Victoria Building
Victoria Building เป็นห้างเก่าแก่ดิ
หลายร้อยปีแล้วเบิ่ง
เออ นี่งามเนอะ ซิดนีย์ทาวเวอร์เออ
ขึ้นไปนี่มั้ย
ไปใส่อีกเขาอ่ะ
ย่างเข้าไปใน QVB
ไป
ไปมาเร็วไป
พวกแบรนด์ดังๆอย่างอยู่ในนี่เบิดละหลุยกุชชี่อย่างทุกอย่างอยู่ในนี่เบิด ข้างล่างเป็นสถานีรถไฟ
อืม
ทาวน์ฮอลล์ แบรนด์ทุกอย่างนี่อยู่ในนี่เบิดสองมันจะมีสองห้างวันนี้ QVB กับ เวสฟิลด์เวสฟิลด์นี่ที่หลายกว่า เวสฟิลด์นี่ที่มีของ
ตอนนี้ ได้ยังอ่ะ
เสียเงินแล้ว
ฮะ
เสื้อ Off-White Off-White Shop ซิดนีย์ เสียเงินจนได้
ไอ้จังบาทเนี่ย
400
400
400เหรียญ
เกือบหมื่นเลย เป็นหมื่นเลยนะ
เสียเงินแล้ว
ไปเขา
น้องจากไปซื้อได้เลย นึกว่าจะไม่มีของ
อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ ผู้บ่าวผู้บ่าว
จักแล้ว เวลาเฮา ข้างหลัง
ใส่ โอ้นี่เครื่องบิน
อยากมีเนาะ
สะพานฮาร์เบอร์บริดจ์อยู่ฝั่งซ้าย
นี่สะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ หมุนหมุน จ้า เอามาบอกอย่างเดียว เจ๊กอย่างเดียวเลยเหรอ เจ๊กอย่างเดียว
อันนี้ไปห้องน้ำกับร้านอาหารข้างล่างย่างทะลุเข้าไปข้างล่าง
เห็นฟังทางนั้นมั้งเดี๋ยวหลบ ฟังทาง
ต้องย่างไป
เป็นในกองเรือของทหารเรือ
กองเรือ
ปกติแล้วมันมีมันที่เป็น ท่าเรือไงท่าเรือจอดเรือไงจอดเรือเรือสำราญไง แต่มื้อนี้มันมีเรือมาเทียบท่า
อ๋อ
มันสิมาเป็นอาทิตย์จอดเป็นอาทิตย์ อาทิตย์เป็นอาทิตย์เนี่ยประมาณนี้แหละแล้วแต่
แล้วแต่มือ
บริษัทเดินเรือสิมาลงเป็นคือจังสนามบินน่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเรือ
อันนี้ร้านเนี่ยร้านไปนั่งกินเนี่ย
อันนี้เป็นร้านอาหารข้างล่างจะเป็นร้านคาเฟ่เอาไว้จัดอีเวนต์หรือว่าคนแต่งงานหรือว่า
คนหลายค่ะ สวนสนุกพูดอยู่ไกล
กิจกรรมส่วนมากจะเป็นยามเช้ากิจกรรมคน
ๆเฮ็ดหยังเอายามมื้อเช้า
เนี่ยกันยามตอนบ่ายก็กินเบียร์กินหยังซี้ล่ะ
นั่ง อ๋ อ
พอค่ำมา ก็บ่ค่อยได้ ออกไปกินเบียร์ข้างนอก
คือว่าพากันมายืนนำพี่
เออ มาเอาเวลาเฮายัง
อา อ่ะทำไมยืนเห็นแต่กำแพงแม่
หนุ่มชัยภูมิ
เอ้ยหนุ่มหนุ่มชัยภูมิสองหนุ่ม
โอเปร่าเขา
นมแกงข้อกับนมภูเขียว
เออ
มาพ้อกันอยู่ออสเตรเลีย อยู่ไทยว่าเคยพ้อกันเลย
อยู่ไทยพ่อพ่อว่าพ่อกันอยู่ไกลเนาะ
ใกล้โพด
เออ
อยู่ไทยมันใกล้
โอ้หอแดงหอแดง
พ่อตั้งแต่คนหนึ่งอยู่ ออสเตรเลียเนาะอยู่ไทย
มาอยู่แต่โดนแล้วอะเนี่ย
ผู้หนึงอยู่ออสเตรเลียผู้หนึงอยู่ ดอนเมืองแหม
เออ
ผู้หนึงอยู่สุวรรณภูมิแหม
สุวรรณภูมิ ไม่ช็อต
นะครับบรรยากาศเย็นๆที่ซิดนีย์
แล้ว เขาจะไปไหนต่อ
เอาอยู่
ได้กลับไปกินเบียร์ในเมือง
ที่ไปเต้นอัน
เต้นผับไทย
เต้นผับไทยเหรอ
สาธารณรัฐไทยในซิดนีย์
มีแบบหมอลำโจโจ้วะ
นี่หมอลำมาเลยล่ะ
เหรอ
หมอลำแบบ ลำยองลำไยไหทองคำ
เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อเมื่อนี้ไง
อยู่นี่ก็มีเด้อลำไยอ่ะ ลำไยอ่ะลำไยไหทองคำ
เดี๋ยว
ผู้ใด
ลำไยไหทองคำ
ชัดปะเห็น
ชัดชัดมากเลยแสงกำลังดีเลย
มันจะมีเบียร์มะม่วงนะแต่ว่า มันย่างไก่ มันย่างไก่เป็นกิโล เบียร์มะม่วง
เบียร์บักม่วง
แต่ว่า
กินบักม่วงเลยเหรอ
เออแซ่บแซ่บ
ครับเบียร์แล้ว
เนี่ยผมเห็นเพื่อนกินอ่ะเนี่ยเบียร์มะม่วงลองล้างเลย แต่ว่าเขาจะไปทางนาอยู่
เอาไปไหนเอา
เบียร์มะม่วงเอาไว้ก่อน
เออ
เอ้าเดี๋ยวไปโอ้ยคือเห็น
เฮ้ยเห็น
เอาคนดูเนี่ย
ไปชอบมา
ช้อปปิ้ง
ผู้บ่าว
ทานเนาะ
ยางพานไปซื้อกับติดมือไหม ผู้บ่าว
ก็ไปแจกแจง
แล้วก็ไปแจกแจง
ว่าได้อย่างเนี้ยอ่ะ ก็มีละ
ไปแล้วป่ะ
ไปแล้ว เดี๋ยววันที่ครับ6 โมงแล้วเนี่ย
โอเคไป
ก็ถ่ายรูปกันได้ป่ะ
เออถ่ายรูปไป
ไปไป วันนี้ ไปชอบได้ยังแน่ค่ะ
โอ้หลายอย่างเมื่อยอะไร
อืม
เสีย
ได้เสีย
19 เหรียญ เสียรถจิ๊บ
เสียรถจิ๊บ
อืม
ตัวละ19เหรียญเหรอ
อืม สองตัว
สองตัว19เหรียญน่ะ
บอกตัวละ19 เหรียญ อันนี้มิกกี้เมาส์
อืมให้ใส่น้ำเนี่ยเด้อ ก็ได้หลายอย่างใช่ไหม เขาคือบ่ได้วะ
แล้วก็รองเท้า สาย street แว่น เด้ของเธอ ไม่ได้เลยนี่ คนละคู่ ใส่รองเท้าใหม่กันนะมา
ใส่น้ำได้บ่
ใส่สปีดก็แล้วแต่เลยครับ
มันที่คือกันไหม
เอ้า
ที่คืนบ่วะ
มันคือที่เป็น
เนาะ
ผู้ใดบอกให้ซื้อคือกันสิ
เอ้าฉันอยากได้สีนี้เนาะ
ไปเดี๋ยวไปที่ไปหากินข้าวแล้ว เดี๋ยวที่ไป
โอเค
ไปไอ้ฟังล้ำกัน
ทั้งล้ำที่ไปเตยอย่างมันเนี่ยไปเต้น
ฟังล้ำลานไทย ปั๊บปั๊บปั๊บนะ
โอเคค่ะ ไปต่อร้านไทยเด้อ ยั่วๆจ้า
แซลมอน
อีหลี
แซลมอน
อีหลีอีหลี อีหลี อีหลี
แซลมอนปลาร้าครับแซลมอนปลาร้า เอ้ยแต่จะแซ่บแซลมอน เออทะเลแล้วเนี่ยมีทุกอย่างหอย
เผ็ดนัวไหมนัวเผ็ดมาก
หอยรวม เออ
ไม่สุกนะ จิ้มมา นี่แหละพริกแห้งเลย แห้งพริกแห้ง แนบแนบแนบ
เอาอีกอยู่
เอาไหนเนอะ
เอาไหนก็ได้
กุ้งบอกกุ้งกับแซลมอนนะเอากุ้งดีกว่าตัวใหญ่ใช่ปะ ตัวใหญ่มาก เอาปักถั่วก่อนปักถั่ว
โคตรทำร้ายแตกแล้ว เออ เอา กินก่อน
ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้เกี่ยวกับผู้บ่าวแกงคอ
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่าหลงใจนะครับ
มาเด้อพี่น้อง
ผมงานเพลงจากพี่เบิร์ดครับผมนะ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องคุณสำหรับเบียร์ที่เดิน
ขอบ ผมอำลาพี่น้องคำใหญ่ๆพี่น้อง
นะครับทั้งสามเจ้าเลยนะครับผมนะ เอออื่นด้วยนะครับอยากฟังอะไรแนะนำเรื่อยๆนะครับ
มาพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
ที่มาพอดีไม่ได้ครับ
ไปแล้วไปแล้วผู้บ่าวผู้บ่าวแกงคอแล้วขอเพลงแล้ว
ที่มาพอดี ไม่ได้ครับ อยู่ต่อไม่ได้ไหมได้นะครับผมไม่ได้ห้ามนะครับนั่งอยู่ได้นะครับถึงที่สองนะครับนะ ขอบคุณนะครับสิ่งเหล่านะครับนะ
โทษนะพี่โทษนะของ
เดี๋ยวแนะนำมาเพิ่มเติมเลยอ่ะถ้าชอบช่วยผมร้องด้วยแล้วกันนะครับนะ
ได้เพลงอย่างเนาะแต่ฟังเด้อได้เพลงอย่างแต่ฟังเด้อ
เดี๋ยวเพลงสองจากให้ทั้งสามท่าน
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปที่ยังรู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
นี่คือฟรีเกมนี่
พี่เกมเข้าแล้ว
ฟรีเกมคืออะไรพี่
สามนกยูง
สามนกยูงอ๋อสามนกยูง
เขากดดิ เขาโกรธเขาโกรธ อันนี้มาละ อันนี้ลุ้น
ได้กินเบียร์มาด้ามือเนี่ย